Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
อ่าอ่า
ค่ะ ก็เข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะสองกับสามก็คงเป็นที่เข้าใจกันนะคะว่าถ้าเกิดท่านมีปัญหานะคะหรือว่าต้องการที่จะติชมแนะนำหรือว่าสอบถามอะไรกับเฮียกังฟูนะคะก็เชิญโทรเข้ามาที่นะคะศูนย์สองค่ะเก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปดถึงเก้านะคะแล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะคะสี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกนะคะตอนนี้ก็รอสายท่านอยู่นะคะก็เปิดรอสายอยู่ค่ะ
ครับหลังจากที่ชม เรื่องราว ที่ท่านขอมานะครับเราก็จัดให้แล้วครับนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติของเรานะครับคือรับสายแล้วล่ะครับ นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ครับตอนนี้ครับเราก็เหมือนเดิมแล้วครับเหมือนเดิมแล้วครับท่านบางทีเ เรื่องราวต่างๆนั่นก็เรื่องหนึ่งถ้า เอส เอ็ม เอส นะครับท่านก็สามารถที่จะ แนะนำรายการหรือติชมรายการหรือให้กำลังใจหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ละครับ ให้สุภาพสุภาพหน่อยเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ ใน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 เรื่องของการที่กวดขัน สถานี โทรทัศน์ของสื่อทางดาวเทียมทางเคเบิลทีวี รู้สึกว่าเขาเขาจะจะเริ่ม
เริ่มเข้มงวด
เริ่มเข้มงวดแล้วก็จัดการกับไอ้เพราะมันมีบางรายการที่พูดแบบ
ค่ะ บางทีก็อาจจะอืม
สองแง่สองง่ามอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้รายการเราก็ไม่ใช่ว่าจะไปดีเดย์อะไรแต่ว่าเราสำนึกนะครับเราสำนึกแล้วเราพยายามนี่แหละครับว่าให้มันอยู่ในกรอบนะครับของเรานี่จะเน้นเรื่องสาระแล้วก็ประโยชน์แล้วก็ความรู้สู่กันนะครับไม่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 นำเสนอในเรื่องเหมือนกับเป็นล่อแหลมหรือว่ายั่วยุให้ท่านกระทำ เรื่องราวต่างๆในสิ่งที่ไม่สมควร นะครับ อย่างน้อยที่สุด เราถือว่าเราร่วมกันมาดำเนินในการที่จะ ขยายความรู้ เข้าสู่กันในเรื่องเพศนี่แหละครับ เพราะถ้าในเรื่องเพศเนี่ยพอเวลาพูดนะ
ค่ะ
พอเวลาพูดเลยปุ๊บมันก็เหมือนกับพอเรื่องเพศปุ๊บเนี่ยมันรู้แล้วว่ามันต้องหยาบแล้วต้องทะลึ่งแล้วต้องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับลองชมไปเรื่อยๆนะครับแต่ทุกท่านที่ชมชมรายการนี้อยู่ก็จะรู้ดีแล้วครับว่าเราดำเนินรายการอะไร ตอนนี้เราก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับว่า เรื่องราวของในกลุ่มวัยทองเนี่ย เราพยายามเน้นละ เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ น่า น่าแบบน่าเห็นใจมากๆหลายหลายท่านไม่ใช่เฉพาะ ผู้หญิงนะครับ เพศหญิง ในลักษณะที่ว่าเข้าวัยทองแล้วมักจะถูกโดดเดี่ยวเดียวดาย หลายหลายสาเหตุแล้วครับ เพศชายก็เหมือนกันนะครับ พอเวลาพอเข้าสู่วัยทองห้าสิบขึ้น ก็เริ่มมีปัญหาแล้วล่ะครับเพราะบางที ฝ่ายหญิงคู่ครองของตัวเอง อาจจะ หย่อนสมรรถภาพอะไรขึ้นมาก็เลยเสือกสายไล่ส่งเลยหรือว่าไม่ไม่ไม่มีการตอบรับที่ดีมันก็เลยกลายเป็นวัยทองกลายเป็นอยู่กันอย่างทุกข์ทรมานด้วยกันแล้วครับทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชาย นะครับมันเป็นเรื่องที่ เราอยากจะนำเสนอเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ในวัยนี้ก็ได้นะครับ ลองดูสิครับ ท่านอาจจะมีข้อแนะนำที่ดีหรือว่ามีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ท่านประสบมาแล้วท่านสามารถแก้ไขกับตัวเองได้ แล้วก็นำมานำเสนอ นะครับนำเสนอเพื่อ ให้ ท่านอื่นๆนะครับที่เกิดปัญหานี้ได้มีโอกาสที่จะแก้ไขแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากใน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 เหมือนกับไอ้ความทุกข์ทรมานตรงนั้นนะครับ โทรศัพท์เข้ามาได้นะครับน้องเหมียวลองบอกเบอร์อีกทีดีกว่า
อ่ะค่ะ
อ่าบอกเบอร์อีกทีหนึ่ง
โทรเข้ามาที่นะคะ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปด นะคะ ถึง เก้า ค่ะ ก็ เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ค่ะ
อ่าพูดจบปุ๊บก็มีโทรศัพท์เข้าเลยสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
วันวันศุกร์ที่แล้วอ่ะได้ดูรายการของคุณนะคะ
ครับผม
ที่ว่ามีคุณผู้ชายเขาโทรมาบอกว่า ภรรยาเขาตัดมดลูกแล้วเขา ไม่มีอารมณ์ทางเพศอ่ะขอเถียงเลยค่ะว่าไม่จริง
ครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าดิฉันก็ผ่าตัดมดลูกแล้วก็ ตัดรังไข่ไปข้างหนึ่ง
ครับ
ก็ยังปกติเหมือนเดิมค่ะ
ก็มันมันผมว่ามันอยู่ที่เจ้าตัวเขามากกว่าเนาะเฉพาะบุคคลมากกว่าเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวไอ้ไอ้ไอ้ตรงมดลูกเนี่ยมันเป็นเพียงแต่ทำหน้าที่ในการที่จะสร้างฮอร์โมนไอ้ไอ้ไอ้ทำรังไข่แล้วก็ไอ้ไอ้ติดติดลูกอะไรอย่างนั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับไอ้เรื่องเรื่องอารมณ์หรือความต้องการอะไรเลย
หรือว่าหรือว่าผู้หญิงเขาไม่ออกกำลังกาย
มัน
อืม
ไอ้เรื่องนี้มันต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ
อืม แล้วแล้วของคุณได้ออกกำลังกายอะไรล่ะครับ
ก็ ก็ออกกำลังกายค่ะก็ออกเช้าออกเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่มันก็ไอสมรรถภาพอะไรไออารมณ์ความรู้สึกของคุณยังอยู่ดีเลยนะครับ
ค่ะ ก็ยังอยู่ดีค่ะพอดีแบบโชคดีที่ว่าสามีทำงานข้าราชการ
อ๋อ
ก็ได้แต่แบบ
อ๋อ
เสียค่าผ่าวิเศษ แล้วก็ ค่าห้องค่าค่ายาอะไรเนี่ยเบิกจากข้าราชการได้ค่ะ
ครับอ๋อเขาก็ก็ก็ดีไปคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ผมบอกว่าถ้าเราเราเข้าเข้าสู่ในวัยทองแล้วเนี่ยวัยทองนี่คือหมายความว่าประมาณห้าสิบขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เราไม่ได้หมายความว่า ห้าสิบขึ้นแล้วเนี่ยมันจะต้องหมดอารมณ์หมดความรู้สึกเรื่องหมดอะไรทั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่จริงๆแล้ววัยนี้เป็นวัยแห่งการให้รางวัลกับชีวิตมากกว่าแล้วครับ
หรือว่าหรือว่าอายุฝ่ายผู้หญิงผู้ชายเขาอายุมากแล้วเขาจะเกรงใจกันหรือเปล่า
จริงๆแล้วนะครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่น
ผู้ชายไม่กล้าเริ่มต้นก่อนหรือว่าเมียก็คงจะแบบเขินอายว่าอายุเยอะแล้วไอ้อย่างนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
ใช่ เออ
เมียเริ่มต้นก่อนก็ได้ไม่จำเป็น่ต้องรอให้ผัวเริ่มต้นหรอก
ใช ใช่นี่นะนี่เนี่ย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  คุณคุณเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีจริงๆแล้วครับก็
อันนี้อันนี้บางทีแบบเราไปงานเลี้ยงกันมานะคะ
ครับ
กลับมาดึกก็ประมาณสักเที่ยงคืนเนี้ย
ครับ
บางทีเราก็จะอาบน้ำด้วยกันเลย
อืม
เป็นความสุขนะคะ
อืมนั่นแหละ ไม่ต้องไม่เห็นต้องอายกันเลยสามีเราของของเรา
ก็ใช่นะใช่มันก็อยู่ด้วยกันมาต้องเป็นเป็นยี่สามสิบปีแล้วมันจะมาอามัวแต่อายเหนียมอะไรกัน
อ๋อคุณลองทายสิคะว่าฉันอายุเท่าไหร่
ให้ทาย
<laughs> ฮะ
<laughs> คุณลองทายสิคะว่าฉันอายุเท่าไหร่
ให้ทายว่าอายุเท่าไหร่ค่ะ
ทายว่าอายุเท่าไหร่ผมว่าน่าจะสัก
ค่ะ
เอ่อห้าสิบแปด
ไม่ถึงหรอกค่ะเพิ่งจะ
ไม่ถึง
เพิ่งจะสี่เพิ่งจะห้าสิบเอ็ดเมื่อวานนี่เองค่ะ
ห้าสิบเอ็ดอ๋ออ๋อ
เมื่อวานนี้เอง
เพิ่งจะเมื่อวาน Happy Birthday
ค่ะ
ค่ะ
ย้อนหลังครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้ว
สามีสามีของดิฉันก็ ถ้าเผื่อเดือนเมษานี่วันที่สามก็ห้าสิบห้าสิบสาม
โอ้ยสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วนี่นี่ผมที่ที่ที่ผมทายทายล้ำหน้าไปนั่นนะนะฮะเพราะว่า คือฟังจากฟังจากคำพูดฟังจากพฤติกรรมมันมันมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่ มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าจริงๆแล้วถ้า ถ้าอายุอย่างที่คุณว่านี่นะครับ ถือว่าถือว่าคุณล้ำหน้าไปเยอะแล้วล่ะครับล้ำหน้าความคิดนะครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะแบบ แบบดิฉันเป็นคนทำงานค่ะทำงาน
ล้ำหน้าความคิด เออ
เป็นคนทำงานไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆค่ะ
เออนี่นี่นี่ก็มีส่วนนะแต่ถ้าอยู่บ้านเฉยๆนะมันจะมันจะ drop ลงไปเลยนะ
แบบคนทำงานก็จะรู้โลกภายนอกกว้างขึ้นค่ะแล้ว
อืม
ใช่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 
ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดิฉันชอบออกกำลังกายอ่ะ
อ๋อ
ออกกำลังกายแล้วมันจะแข็งแรงแล้วเนื้อมันจะแน่นเนื้อมันจะแข็ง
เออ อืมอืมใช่ถ้ามัน
มันไม่เหมือนคนอยู่บ้านเฉยเนื้อจะเหี่ยวเหี่ยวนิ่มๆนะ <laughs> พอน้องสาวที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยออกกำลังกายค่ะเนื้อจะนิ่มเนื้อไม่แข็ง
<laughs> ถูกต้อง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 ครับเพราะอย่างน้อยก็ยืนแกว่งแขนมั่งแล้วก็เตะอากาศมั่งอะไรบ้างอย่างนั้นนะแล้วก็มันมันมันก็มันก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ ก็
อันนี้ถูกต้องครับ
ก็ดิฉัน ค่ะก็ดิฉันกับแฟนก็ปกติค่ะบางทีก็อาทิตย์สองครั้งมั่งสามครั้งมั่ง
โอ้ยสุดยอดแล้ว
บางที บางทีก็ บางทีคืนนึงก็อีกคืนนึงก็ยังก็ยังได้นอนได้กันได้อยู่
เออ โอ้อย่างนั้นอย่างนั้นแฟนก็เก่งด้วยแฟนเก่งด้วยแฟน
ค่ะ
ก็เขาเขาก็ออกกำลังกายดีอยู่
เก่ง เออ
บางบางทีเราไปงานเลี้ยงด้วยกันเนี่ย
ถ้าอย่างนี้โชค อืม
แบบงานเลี้ยงแบบเพื่อนสนุกสนุกด้วยกันเนี่ยค่ะ
อ่า
สามีก็ร้องเพลงดิฉันก็จะชวนเพื่อนออกไปเต้นหน้าเวทีละ
อ่า
อ่าเวลาเวลาสามีฉันร้องเพลงจบก็ แฟนเพื่อนก็ขึ้นไปร้องสามีก็ลงมาเต้นกับฉัน
อ่า
ก็บางทีก็เลิกเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งเนี่ยโอ้จะได้เหือกันมากเลยค่ะ
เออ
<laughs> ก็ขับรถกลับบ้านกันก็กลับมาก็มาอาบน้ำด้วยกันก็ยังสวีทกันอยู่เหมือนเดิม
เอ่อเพราะว่าไอ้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 วิธีตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิธีที่ถูกต้องแหละครับแต่ทีนี้ว่าแต่ทีนี้ว่ามันมันอยู่ที่ว่าบางบางคู่เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีโอกาสอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
นี้สิครับใช่ไหมผู้ชายไปทำงานผู้หญิงก็อยู่กับบ้านอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาพวกก็เหนื่อยพอไปสะกิดเข้าก็เออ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 มันก็เลยพลอยสองคนเลยเลยไอ้ขนมจีนน้ำยาเลยไม่รู้เรื่องกันเลยแหละ
ค่ะ อ๋อ เอาคุณไม่ถามแล้วคะว่าดิฉันมีลูกกี่คนแล้ว
มันลักษณะนี้คงไม่ต้องถามแล้วล่ะเพราะว่ามันมันศักยภาพของคุณมันเต็มร้อยอยู่แล้วตอนนี้มันไม่เกี่ยวเลยนะ
ดิฉัน ดิฉันมีลูกสี่คนค่ะ
สี่คนนะโอ้โห
สองคนแรกคลอดเองสองคนหลังผ่าออก
ห้า ห้า
แล้วก็เวลาผ่าผ่า ผ่าออกนี่ก็มีหมอประจำตัวนะคะ
ครับผม
แล้วก็ เวลาเป็นเนื้องอกในมดลูกแล้วก็หมอเขาก็ตัดรังไข่ไปข้างหนึ่ง
ครับ
ก็เลย พอดีได้โอกาสยกเครื่องใหม่เลยค่ะ
อ๋อ โชคดีเลยโชคดีเลย
<laughs> แล้วก็ก็เราก็จะเสียค่าผ่ามดลูกแล้วก็ค่ายกเครื่องใหม่แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ค่าห้องค่าค่ายาอะไรนี่คือเป็นเป็นข้าราชการค่ะเบิกได้
อ๋อเบิกได้เบิกได้แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเป็นเป็นแสนเลยแหละเป็นหลายหลายแสนเลยแหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออโชคดีครับโชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ความกระจ่างสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านด้วยขอบคุณแทนคุณผู้ชมด้วยครับแล้วถ้าวันหลังถ้ามีอะไรแล้วโทรใหม่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำใหม่
แนะนำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะช่วยแนะนำ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ค่ะมีสายรอนะคะค่ะ
มีสายรอไหมเอามีสายรอเลยเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ค่ะฮัลโหล
ทำไมพูดเสียงเสียงกระเสากระเสาล่ะ
<laughs>
<laughs>
คือจะมีเรื่องจะสอบถามอะค่ะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
คือว่า อ่าเดือนหน้าหนูจะแต่งงานนะคะ
เดือนหน้าจะแต่งงาน
ปลายปลายปลายเดือนเนี้ยค่ะ
ฮะฮะฮะ
แต่ว่า ไม่ไม่เข้าใจเรื่องการกินยาคุมอะค่ะ
อ๋อ
มันมีแบบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบแปดอะค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเม็ดยี่สิบเอ็ดเม็ดทีนี้ทีนี้อย่างนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้อายุยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้านะแต่งแต่งครั้งที่เท่าไหร่ครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกอ้าวได้ได้ได้ครั้งแรกแล้วแฟนอายุเท่าไหร่ครับขอโทษครับ
แฟนอายุสามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้านะแฟนมีประสบการณ์แล้วล่ะสามสิบห้าเนี่ยนะทีนี้ว่าไอ้ คือถ้าใหม่ๆนะผมอยากแนะนำนะอยากแนะนำว่าให้ให้แฟนใส่ใส่ถุงยางก่อนได้ไหมนะเพราะว่าไอ้ยาคุมเนี่ยมันพอเริ่มต้นเนี่ยมันพอเริ่มต้นปุ๊บกินเนี่ยมันมันมันจะสับสนอ่ะ
อ๋อ
คือใหม่ๆเนี่ยให้แฟนใส่ถุงยางก่อนได้ไหมแล้วก็บอกกับแฟนพูดกับแฟนตรงๆเลยว่า เราจะเริ่มในการคุมแล้วนะเพราะยังไม่พร้อมแต่หมายความว่าเราจะกินยาคุมหรือว่าจะฉีด จะฉีดยาคุมก็ได้แต่เราก็ต้องไปหาหมอปรึกไอ้ปรึกษาหมอแหละครับว่าจะใช้วิธีไหนแต่ในระหว่างที่ก่อนที่จะไปหรือว่าก่อนที่ประจำเดือนจะมาในรอบเดือนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนคือบอกกับแฟนให้ให้รู้ว่าใส่ถุงยางซะก่อนได้ไหมแล้วก็พอเราป้องกันปุ๊บแล้วตอนนี้ไม่ต้องใส่ถุงยางควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ มันจะเป็นทางออกที่ดีเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าพอคุณแต่งงานปุ๊บแล้วคุณนอนกับแฟนปุ๊บแล้วคุณกินยาเลยมันก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ายานั้นมันจะต้องกิน
มันคือต้องค่ะประจำเดือนมาแล้วแล้วก็ทานนะคะยี่สิบเอ็ดเม็ดกับยี่สิบแปดเม็ดก็ไม่ได้ต่างกันนะคะแต่เพียงแต่ว่าตัวยาบางตัวเนี่ยฮอร์โมนอาจจะแรงไปก็คือเราต้องเลือกเอานะคะเลือกทานว่าจะเอาแบบไหนดีแต่ประสิทธิภาพหรืออะไรเท่ากันค่ะแล้วก็วันที่มันหมดสมมติว่ายี่สิบเอ็ดเม็ดหมดก็คือหมายถึงว่ารอให้ประจำเดือนมานะคะหลังจากยี่สิบเอ็ดวันที่หมดแล้วเนี่ยนะคะประจำเดือนก็จะมาภายจากนั้นเจ็ดวันนะคะยี่สิบแปดก็เช่นกันค่ะยี่สิบแปดเม็ดก็เช่นกันนะคะ
กินไอ้หลังหลังประจำไอ้วันประจำเดือนมาแล้วอะไรอย่างนั้น นะ แต่
ก็หมดแล้วก็รอให้มา
แต่แต่จริงๆแล้ว
เช่นกัน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในระยะเดือนแรกเนี่ยเราตั้งตัวก่อนตั้งหลักก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็คุมด้วยด้วยวิธีใส่ถุงยางก่อนบอกกับแฟนตรงๆอย่างนี้แหละเราไม่ได้กลัวอะไรหรอกแต่หมายความว่าเราจะต้องเริ่มต้นในการคุมกำเนิดก่อนแล้วก็ปรึกษาหมอว่าจะฉีดยาหรือจะกินยาเม็ดยี่สิบเอ็ดเม็ดหรือยี่สิบแปดเม็ด
ค่ะ
นะแล้วก็พอเราเริ่มกินแล้วตอนนั้นก็ ไม่ต้องใส่ถุงยางแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคือมันจะสอบถามว่าอย่าง
ยังอยู่ไหมครับ
อยากอยากถามถามว่าถ้า
เออเออเนี่ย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 ตามที่ผมบอกนี่แหละครับไอเดือนแรกนี่ขอขอให้เขาคุมใส่ถุงยางก่อนเถอะครับ
อืม
ก็พร้อมก็ทานได้นะคะถ้าพร้อมแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่างที่ป้องกันไว้ค่ะ
คือคือคือมันต้องเข้าใจด้วยไงก็คุณยังไม่เข้าใจเรื่องการกินยาคุมเนี่ยต้องจริงๆไปหาหมอดีกว่า
ค่ะ
จะจะจะฉีดยาก็ได้ฉีดยามันมีเดือนหนึ่งแล้วก็สามเดือนใช่ไหม
ค่ะ
นะถ้าฉีดยามันก็ไม่ต้องกินเลย นะมีมีมีเด็กมีเด็กเอ่อมีเด็กที่ที่ที่เขาไม่ค่อยเข้าใจรู้สึกว่าจะเป็นเด็กเด็กเด็กลาวหรือเด็กพม่าน่ะ พอเขาเขากินยาคุมมาแหละเขาความคิดของเขาอะว่าถ้าร่วมร่วมวันไหนกินวันนั้นร่วมวันไหนกินวันนั้นไม่ร่วมไม่กินสุดท้ายท้อง
คือหนู
ทีนี้ของคุณยังไม่พร้อมใช่ไหมครับ
เข้าใจว่าระหว่างกินสมมติว่ากินยี่สิบเอ็ดเม็ดเสร็จใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วมันมันยังเหลืออีกเจ็ดแปดวันที่ว่าเรารอให้เป็นประจำเดือนนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วระหว่างนั้น
พอพอหมดยี่สิบเอ็ดแล้วก็รอค่ะ
ค่ะถ้า
รอให้ประจำ
แต่แต่แต่ว่า
ระหว่าง
เดือนมา
วันไอ้วันกินวันแรกนี่จะต้องเป็นวันที่ไอ้ประจำเดือนมานะ
หมดประจำเดือนหมดแล้วไม่ใช่
ไอ้มาหรือหมด
มาแล้วก็ทานได้เลยเหมือนกันค่ะ
มามาแล้วทานได้เลยไงครับแล้ว
ค่ะหรือหลังหมดก็ทานได้
ทานไปจนกว่ามันจะหมดอ่ะ
ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็รอเจ็ดวันให้ประจำเดือนมานะคะ
อ่ารอ แล้วพอประจำเดือนมาก็ทานใหม่อีกแบบนั้นนะครับ
ค่ะก็ทานใหม่ต่อไปนะคะ
นะครับ
อย่าหยุดนะคะหยุดไม่ได้นะ
หยุดไม่ได้เว้นเว้นวันก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
อ้าวครับผมครับมีโทรศัพท์เข้าอีกขอบคุณนะครับ
อ่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
อ้าวเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จะจะขอปรึกษา อาจารย์นะครับไอ้เรื่อง
ได้เลยได้เลย
ที่ว่าจะป้องกันการท้องครับหมายถึงว่าอย่างประจำเดือนมาก่อนเจ็ดวันหรือหลังเจ็ดวันเนี่ยครับ
ครับ
มันมันเป็นยังไงครับ
ใช้ใช้วิธีใช้วิธีหลั่งภายนอกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อไอ้อย่างนั้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับถ้าใช้วิธีนี้นะครับ ติดห้าสิบเปอร์เซ็นต์รอดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ
เพราะว่าของผู้ชายเราเนี่ยนะของผู้ชายเราเนี่ย พอเวลาเรามีอารมณ์มีความรู้สึกเนี่ย น้ำเชื้ออสุจิมันก็มาแล้วล่ะครับไอ้น้ำหล่อลื่นนั่นแหละมันก็มี มีตัวตัวเชื้อผสมอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า
อ๋อหมายถึงว่าไอ้น้ำ
ไหนฮะ
ไอ้ไอ้น้ำน้ำเขาว่าน้ำน้ำหล่อลื่นนี่ก็มีใช่ไหมครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับนั่นนะฮะของของผู้ชายเนี่ยมีแล้วครับมีตัวเชื้อแล้วล่ะครับเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าไอ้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 ตัวที่ส่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไอ้เชื้อตรงนั้นน่ะนะถ้าเปอร์เซ็นต์มันเนี่ยเข้ามันอยู่ข้างในปุ๊บเนี่ย มันไม่เหมือนกับการที่ของผู้ชายพอสำเร็จแล้วมันจะฉีดพุ่งเข้าไปแต่มันก็ไม่แน่ถ้าไอ้ตัวเชื้อที่ออกมาคลออยู่เป็นน้ำหล่อลื่นตรงนั้นถ้าเกิดตัวนั้นแข็งแรงเนี่ยมันสามารถแหวกว่ายเข้าไปได้นะแหวกว่ายเข้าไปได้ก็ติดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมันมีตัวเชื้ออยู่แล้วล่ะครับไอ้ที่
อ๋อ แล้วแล้ว แล้วที่ว่าก่อนก่อนประจำเดือนมาเจ็ดวันหรือว่าหลังเจ็ดวันเนี่ย
เอ่อไอ้ตัวนั้นก็คือหมายความว่านับนับวันไอ้รังไข่เปิดกับไม่เปิดไงครับ นะครับ
หน้าเจ็ดหลังเจ็ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หน้าเจ็ดหลังเจ็ดแล้วก็พอไอ้เปอร์เซ็นต์มันก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
แปด เพราะว่าเพราะว่าไม่ฮะเพราะว่าเออในช่วงที่รังไข่สุกเนี่ยมันจะกลางกลางเดือนระหว่างสมมุติว่าเมนมาวันที่หนึ่งใช่ไหมครับ เมนมาวันที่หนึ่งนะครับ เอ่อ ก่อนหลังเจ็ดหลังเจ็ดวัน นะคือกลางเดือนน่ะไอระยะกลางเดือนตั้งแต่วันที่วันที่เอ่อสิบถึงยี่สิบ นะครับ
อืมครับ
สิบถึงยี่สิบเนี่ยเนี่ยสิบวันนี้อันตราย
อ๋อ
นะครับถ้าสมมติว่ามาวันที่ห้าก็นับไปที่ห้าสิบสิบห้าสิบห้าถึงยี่สิบห้าอันตราย
อืม
อ่านับนับ นับสองอาทิตย์นะ เพราะว่าแต่ไม่แต่มันไม่รู้ว่ารังไข่มันจะสุกวันไหนไง
อืม ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ
มันคือเราไม่รู้ว่ามันมันสุกวันไหนเพราะมันมันบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นจังหวะมันเข้าไม่ดีก็ติดเลยเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าก่อนก่อนประจำเดือนสมมติว่าแต่ประจำเดือนต้องแน่นอนนะครับสมมติว่ามาวันที่หนึ่งตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่หนึ่ง ในช่วงนี้ถ้าร่วม ก็คงไม่ติดแล้วก็พอหลังไปหลังจากนั้นนะหลังประจำเดือนหมดแล้วไปอีกสักห้าวัน ในระยะห้าวันนั้นก็ไม่ติดแต่หลังจากนั้นไปแล้วนั่นอันตรายทั้งนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ถ้าในนับวันตรงนั้นแล้วก็ถ้ามันมันเลยกว่านั้นก็ใส่ถุงยางป้องกันเท่านั้นเอง
อืมครับครับถ้าถุงยางก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์
นะครับ ครับผมครับ อ่าอ่าคงจะเข้าใจนะคงจะเข้าใจครับครับผมครับขอบคุณครับ
ครับครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับจริงๆแล้ว ผู้ชายที่ที่เขาที่เขาบอกว่า
ค่ะ
ชอบชักออกมาหลังภายนอกเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไม่ชอบใส่ถุงยาง
อ่าก็เลยอยากจะป้องกันคร่าวๆว่างั้นนะ
เออ ไม่ชอบใส่ถุงยางใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ชอบใส่ถุงยางชอบแบบ ชก ชกแบบสดๆอะไรอย่างนั้นน่ะใช่ไหมไอไอความรู้สึกนะแต่ว่า
ค่ะ
มันก็อาจจะผิดพลาดได้
อืมไม่อันตรายอยู่ดีอ่ะ
ถ้าพร้อมแต่ถ้า ถ้าไม่พร้อมมันก็ปัญหามันก็จะเกิด
นะ
เอาละครับเอา
แหม
ในช่วง
คงต้องพักสักครู่แล้วนะคะ
พักสักครู่แล้วก็ในพักเบรกที่สองนี้นะครับ พบกับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเพศชาย โดยตรงเลยนะครับ ลองชมดูครับ
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.